จุดเด่นมากๆของ KKP ก็คือสินเชื่อเนี่ยถือว่าเติบโตได้เด่นที่สุดในทุกๆแบงก์เลย อันนี้ถือว่าเป็นเป็นแบงก์ที่ทำผลงานได้เด่นมากๆ ฉะนั้นถ้าใครจะเล่นแบบในเชิงเก็งกำไรอาจจะ TISCO อาจจะไม่ใช่ตัวเลือกดี ก็อาจจะต้องไปรอเล่นช่วง หนึ่ง เดือนบวกลบก่อนประกาศ เอ็กซ์ ดี ซึ่งก็คือปีหน้าเลย ถ้า เทียบในเชิงของ Dividend Yield ครึ่งปีเนี่ยผมคิดว่า ที แคป น่าจะให้ Dividend Yield ครึ่งปีที่ดีที่สุด
ทีนี้มาขอเจาะสองแบงค์ได้ไหมเขาบอกสองแบงค์เนี้ยขวัญขวัญใจ พี่ๆเพื่อนๆที่ชอบปันผล เพราะเป็นแบงค์ที่เป็นความจดจำของบรรดาผู้ลงทุนว่าเป็นแบงค์ปันผลสวยนะแบงค์หนึ่งพูดน้อยต่อยหนักจ่ายปีละรอบ TISCO อีกแบงค์หนึ่งก็พอๆกันอัตรา Dividend Yield อาจจะ อาจจะอาจจะย่อลงมาเล็กน้อยแต่ว่าปีหนึ่งจ่ายสองรอบรวมแล้วน้อยกว่ากันเล็กน้อยก็คือ
ครับ
KKP นะครับ
ครับ
เอ่อสองแบงค์นี้เอาแบงค์ไหนก่อนดีเชิญครับคุณเอ๋ครับ TISCO กับ เคเค
เอา
พี ครับ
เอา KKP ครับตามตัวอักษรแล้วกันนะครับเราก็
ครับ
คาดการณ์กำไรของกำไร KKP อยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านนะครับ
อืม
ถ้าเทียบกับเมื่อปีที่แล้วกำไรโตดีครับ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าจุดเด่นมากๆของ KKP ก็คือสินเชื่อเนี่ยถือว่าเติบโตได้เด่นที่สุดในทุกๆแบงก์เลย อันนี้ถือว่าเป็นเป็นแบงก์ที่ทำผลงานได้เด่นมากๆนะครับเพราะฉะนั้นตัวรายได้ดอกเบี้ยสุทธิจะเติบโตตามตามสินเชื่อที่ทำได้ค่อนข้างดี แล้วก็สำรองหนี้เนี่ยก็เป็นขาลงเหมือนกันนะครับแต่ว่า คิว ออน คิว base เนี่ยเราคิดว่าน่าจะปรับตัวลงสัก เก้าเปอร์เซ็นต์ เหตุผลก็เพราะว่าความที่ตลาดหลักทรัพย์ไตรมาสสองเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับหุ้นก็ปรับตัวลง วอลุ่มก็ค่อนข้างน้อยนะครับกองทุนก็ดูแล้วอาจจะไม่ค่อยมีการออกกองกองใหม่ๆ ฉะนั้นผมคิดว่าประเด็นเรื่องของตัวรายได้ที่เกี่ยวข้องกับ Capital Market ต่างๆเนี่ยก็จะเป็นตัวฉุด ให้ตัวกำไรลดลง คิว ออน คิว ทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยสินเชื่อของเขาเนี่ยถือว่าโตได้เด่นมากๆของ KKP
อืม
นะครับตัว เอ็น พี แอล ต่างๆก็เท่าที่คุยกับทางแบงก์ก็ยังไม่ได้มีประเด็นอะไรที่ต้องกังวลอะไร ฉะนั้นมันเป็นเรื่องของ Capital Market ที่ดูแผ่วไปไปในช่วง คิว สอง เทียบ คิว หนึ่ง เท่านั้นเองครับ
ครับคาดการณ์ว่า TISCO จะมีกำไรไตรมาส สองทับหกห้า หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านบาทถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ
กำไรของ KKP น่าจะลดลง เก้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q
ครับ
แต่คาดว่าจะเพิ่มขึ้น สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ year on year ถูกต้องนะครับคุณเอ๋ครับ
ใช่ครับ
คุณเอ๋ KKP ถูกมองว่าถ้าดูจากโครงสร้างของฐานลูกค้าเขาอะ ดอกเบี้ยขาขึ้นเนี่ย KKP นอกจาก ไม่น่าจะได้ประโยชน์แล้วยังอาจจะสูญเสียประโยชน์หน่อยๆหรือเปล่าหรือว่าเต็มที่แค่ทรงๆไม่บวกไม่ลบสำหรับดอกเบี้ยขาขึ้นรอบนี้ครับ
จริงๆอย่างที่เคยเรียนให้ทราบเมื่อสักครู่คือมันขึ้นอยู่กับ policy ของเขาจริงๆว่าเขาจะขึ้นดอกเบี้ยใคร นะจริงๆนักวิเคราะห์ก็ตอบไม่ได้เป๊ะๆหรอกนะครับแต่ว่าถ้าดูจากโครงของตัวสินเชื่อและเงินฝากเนี่ยการปรับขึ้นดอกเบี้ยก็อาจแค่เท่ากับ
ครับ
คือเท่ากับคือทรงตัวละนะครับทรงตัวหรือว่าลดลงนิดหน่อยเพราะว่าอย่างไรก็แล้วแต่แม้ว่าหลังๆ
อืม
KKP จะพยายามที่จะ diversify port ไปเป็นพวกสินเชื่อธุรกิจมากขึ้นแต่ว่าพอร์ตใหญ่ของเขายังเป็นสินเชื่อรายย่อยซึ่งเป็นสินเชื่อ
ครับ
hire purchase ฉะนั้นเนี่ยถ้ามีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยฝั่งต้นทุนก็อาจจะมีแรงกดดันมากกว่าการที่เขาไปไปไปชาร์จกับลูกค้าใหม่เพราะว่า
อืม
สินเชื่อเช่าซื้อเนี่ยมันไม่สามารถจะคิดดอกเบี้ยเพิ่มเติมได้นอกเหนือจากว่าคุณจะไปปล่อยสินเชื่อมารายใหม่ฉะนั้นเนี่ยคร่าวๆก็อาจจะแค่
ครับ
เจ้า ก็อาจจะเจ๊งนิดหน่อยนะถ้าพูดภาษาก็เจ้าก็เจ๊งนิดหน่อย <laughs> นะฮะ
<chuckles> นะ เจ๊ากับเจ๊งนิดหน่อยนะในยามดอกเบี้ยขาขึ้นรอบนี้สำหรับ
ครับครับ
KKP ธนาคารเกียรตินาคินนะครับ
ครับ
เอ่อ คุณเอ๋ปันผลคาดการณ์ปีนี้ของ KKP ยังคาดว่าน่าจะสวยไหมครับเนี่ย
จริงๆก็ระดับถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ของ dividend yield เนี่ยก็น่าจะอยู่ประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ
อืม
จ่ายสองครั้งเนี่ยถ้าตีเป็นบาทเนี่ยก็สักหนึ่งบาท ใน
อืม
ในครึ่งปีแรกแล้วก็ครึ่งหลังก็อาจจะจ่ายมากกว่างั้นเนี่ยครึ่งปีแรกก็อาจจะคาดหวังว่าสักหนึ่ง สอง หนึ่งจุดห้าถึงสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไปรับสัก สามเปอร์เซ็นต์ ในครึ่งปีหลังรวมๆทั้งปีเนี่ยก็มองไว้ประมาณสัก dividend yield ประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับตัวเกียรตินาคินนะครับ
นะครับ เอ่อ รวม สอง ครั้ง Dividend Yield ประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ คาดการณ์ปันผลปีนี้ของ KKP ธนาคารเกียรตินาคินนะครับ หลักทรัพย์พายแนะนำซื้อหรือแค่ถือ KKP ครับเนี่ย
ก็แนะนำซื้อครับมูลค่าพื้นฐานสิ้นปีนี้อยู่ที่แปดสิบสองบาทนะครับ
ครับ เอ่อ แนะนำซื้อ KKP เป้าพื้นฐานปลายปี แปดสิบสอง บาท ราคาปิดวันนี้ หกสิบสาม บาท ห้าสิบ สตางค์ คุณเอ๋ จริงๆเนี่ย KKP เนี่ย มีบางโบกก็แนะนำซื้อมาก่อนหน้านี้แล้วนะ พอแนะนำซื้อซื้อราคาร่วง <chuckles> นะ ร่วงร่วงจนหลุดเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ สองร้อย วันสีแดงลงมา หลุดมากี่วันเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด วัน เจ็ด วันแล้วยังกลับไปเหนือเส้น สองร้อย ไม่ได้ ดี ดีแต่ที่ว่าวันเนี้ยกลับมายืนอยู่เหนือเส้นสีเขียวเส้น ห้า วัน แสดงว่าระยะสั้นเริ่ม เริ่ม เริ่มมีสัญญาณลุ้นกลับตัวแล้วล่ะ คุณเอกคิดว่าอะไรกดดันหุ้น KKP ให้หลุดเส้น สองร้อย เนี่ย เป็นเพราะอะไรครับ
เอ่อจริงๆในในบรรดาหุ้นแบงก์เนี่ยตัวธุรกิจเอ่อตลาดทุนเนี่ยของ KKP จะมีสัดส่วนมากที่สุด คือเซซว่าหนึ่งในสี่
อืม ครับ
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น banking business ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น capital market นะครับแล้วก็
ครับ
broker ก็จะมีสัดส่วนประมาณหนึ่งเพราะว่าเขามี investment banking ด้วยก็อาจจะเป็นเหตุผลตรงนี้ก็ได้ที่คนเริ่มเห็นสัญญาณเชิงลบหลังจากที่ตัวเงินเฟ้อมันเร่งขึ้นแล้วอเมริกาก็
อืม ครับ
มาเร่งนโยบายการขึ้นดอกเบี้ยตรงนั้นเองก็อาจจะทำให้มองว่า KKP อาจจะเป็นคนที่มีเรียกว่ามีความสัมพันธ์สูงต่อ Capital Market ก็อาจจะกังวลเป็นไปได้เหมือนกันแต่ว่าไตรมาสที่สามเนี่ยเนื่องจากว่าเขาเป็น
อืม ครับ
lead underwriter ของไทยประกันชีวิตนะเมื่อเช้าผมก็ช่วงบ่ายผมก็ฟังก็ไตรมาสสามก็น่าจะมี มีตัว investment fee เข้ามาเหมือนกันพอสมควรเหมือนกันฉะนั้นเนี่ยถ้าถ้าจะตอบว่าทำไมราคาหุ้นเขาถึงได้อ่อนแอ
ค่าธรรมเนียม ครับ
ในช่วงที่ผ่านมาก็เพราะว่าเขามีสัดส่วนของความเป็น capital market มากกว่าแบงก์คนอื่นๆก็อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่นักลงทุนกังวลแล้วก็อีกเรื่องนึงที่จะต้องรอก็คือเรื่องของการที่รัฐบาลเนี่ยจะมีการประกาศเก็บภาษีขายหุ้นหรือเปล่าซึ่งอันนี้ผม
อ๋อ
ผมเองยังไม่มั่นใจนะคือถ้าไม่เก็บก็ดีกับพวกเราอะแต่ถ้าเก็บขึ้นมาผมคิดว่าก็ต้องยอมรับสภาพว่ามันคงจะกระทบต่อปริมาณการซื้อขายทุกประเภทเลยไม่ว่าจะเป็นรายย่อยรายใหญ่เพราะว่าอย่าลืมว่าบล.บล.ภัทรเนี่ยเขาก็เป็นบล.ที่มี
ครับ
volume ซื้อขายอันดับหนึ่งนะฮะครึ่งหนึ่งของเขาเนี่ยเป็นการทำออเดอร์ผ่านระบบ robotic สั่งสั่งผ่านระบบฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดสั่งผ่านระบบเนี่ยแล้วเจอเก็บเก็บตัวภาษีเนี่ยไม่คุ้มแน่นอน
อืม
ฉะนั้นตรงนี้มีมีผลต่อ volume ในตลาดตรงนั้นเองอาจจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทุกคนอาจจะกังวลก็ได้ถ้าเกิดว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทางภาครัฐเองไม่ไม่เรียกว่าไม่ชะลอการ เก็บภาษีขายหุ้นอันนั้นเองก็เป็นประเด็นนึงต้องต้องระวังเหมือนกันครับ
ครับ หลักทรัพย์พายยังคงแนะนำซื้อ KKP ธนาคารเกียรตินา ธนาคารภัทร เกียรตินาคินนะครับ เกียรตินาคินภัทร
ครับเจนจินทละครับครับ
เกียรตินาคินภัทร คาดการณ์ Dividend Yield ปีนี้ ห้าเปอร์เซ็นต์ แนะนำซื้อเป้าพื้นฐานปลายปีคือ แปดสิบสอง บาท แปดสิบสอง บาท แต่ไม่ใช่ top pick ของกลุ่ม ไม่ใช่ top pick ของกลุ่มนะครับ เอาละครับ ขยับมาที่อีกแบงค์หนึ่ง TISCO Financial Group จำกัดมหาชน นะงบจะสวยไหม Q on Q Year on Year จะเป็นยังไงครับคุณเอ๋
ก็อาจจะแบนๆนิดนึงนะครับเราคาดการณ์กำไรอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ล้านบาทนะครับใน คิว สอง ก็จะเพิ่มขึ้นประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับซึ่งก็จะมาจากตัวสำรองหนี้ที่ปรับลดลงเยอะมากๆนะครับแล้วก็ค่าธรรมเนียมที่ที่บวกขึ้นมานิดหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าเทียบกับไตรมาสที่หนึ่งกำไรก็จะลดลงประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ ครับหลักๆก็จะมาค่าธรรมเนียมนี่แหละก็คือพวก fee income capital market fee เนี่ยนะครับก็จะมี ส่งผลที่ทำให้กำไรอาจจะแผ่วลงบ้างงั้นถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยกำไรก็จะดูแบนๆนิดนึงนะครับแต่ว่าสินเชื่อเนี่ยก็คงจะกลับเข้ามาเติบโตนิดนึงนะครับไม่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 ได้เป็นแบงค์ที่มีแนวแนวนโยบายที่เชิงรุกมากนักในเชิงสินเชื่อนะครับก็จะเติบโตนิดนึงแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยถ้าเทียบกับเมื่อปีที่แล้วสินเชื่อไม่โตเลยติดลบเยอะมากแต่ว่าไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองก็เห็น
ครับ
TISCO เริ่มกลับมาเร่งเครื่องมากขึ้นฉะนั้นก็อาจจะเป็นสัญญาณที่เป็นเชิงบวกเหมือนกันก็ตัวกำไรก็ไม่ไม่ได้โดดเด่นมากในแง่ของ TISCO นะครับในไตรมาสที่สองทั้งปีเองก็เห็นกำไรถ้าเทียบกับคู่แข่งเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยเด่นมากนะครับ
ครับ TISCO คาดว่าจะมีกำไรไตรมาสสองปีนี้หลักทรัพย์พายคาดว่าจะมีกำไรไตรมาสสอง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ล้านบาท กำไรคาดว่าจะลดลง สามเปอร์เซ็นต์ Q on Q ถูกต้องนะครับ
ใช่ครับ
แต่คาดว่าจะเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ สำหรับ TISCO นะครับ คุณเอครับ TISCO ที่เหมือนตกเหวว่าราคา นะ แท่งเขียวนะ ตกปุ๊หลุดเส้น สองร้อย ลงมา อันนี้คือหลังขึ้น เอ็กซ์ ดี ใช่ไหม
ใช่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 ครับใช่ครับใช่ครับ
หลังขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี แล้วเราก็มักจะแซวกันตลอด เอ๊ะ ขึ้น เอ็กซ์ ดี แล้วจะลงมากกว่าปันผลที่จ่ายไหม ถ้าจะเล่น TISCO เล่นยังไงดี ปีละรอบหรือเปล่า ขายหลังขึ้น ซื้อหลังขึ้น เอ็กซ์ ดี แล้วมันลงเยอะๆ แล้วไปขายก่อนขึ้น เอ็กซ์ ดี ในปีต่อไป ปีละรอบอย่างนี้หรือเปล่า ผมจำได้เลย คุยกันทุกครั้งก็ต้องถามแบบนี้นะครับ เอาละครับ สำหรับ TISCO ราคาปิดวันนี้ แปดสิบเก้าบาทห้าสิบ สตางค์ ราคาไม่เปลี่ยน หลักทรัพย์พลาย หลักทรัพย์พาย แนะนำซื้อหรือแค่ถือ TISCO ครับ
ก็แนะนำซื้อครับมูลค่าพื้นฐานก็อยู่ที่หนึ่งร้อยหกบาทครับ
นะแนะนำซื้อ TISCO เป้าปลายปีนี้ หนึ่งร้อยหก บาท ปลายปีนี้ หนึ่งร้อยหก บาท ปันผลที่มักจะถูกแซวว่าพูดน้อยต่อยหนัก จ่ายปีละรอบ คาดการณ์ Dividend Yield ปีนี้ของ TISCO เท่าไหร่ครับ
เอ่อน่าจะดีมากๆนะครับก็ แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ว่าเขาจ่ายครั้งเดียวนะครับ
แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ครับเขาจ่ายครั้งเดียว
ครับ แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ Dividend Yield คาดการณ์ปีนี้ของ TISCO คุณเอครับ TISCO เหมาะสำหรับผู้ลงทุนที่ชื่นชอบแบงก์กลุ่มไหน เขาเล่นกันปีละรอบใช่ไหม ให้เทคนิคเพิ่มเติมหน่อยครับ TISCO
คือถ้าถ้าบางคนจะใช้เทคนิคเรื่องของการจ่ายปันผลเนี่ยถ้าคนก็มองว่าอาจจะไปซื้อก่อนปันผลออกประมาณสักเดือนหนึ่งบวกลบก็ได้เพราะว่าอาจจะเป็นมีการแล้วก็ปรับราคาขึ้นละกันนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันมันอยู่ที่ที่ลักษณะของการลงทุนจริงๆเพราะว่าผมคิดว่า TISCO เป็นแบงค์ที่มีพื้นฐานที่แน่นปึกเลย นะครับแล้วก็กำไรของเขาเนี่ยโตอาจจะไม่มากนะแต่โตเรื่อยๆงั้นการจ่ายปันผลของเขาเนี่ยค่อนข้างจะแน่นอนเพราะว่าด้วยพื้นฐานที่แข็งแรงและกำไรที่เกิดขึ้นฉะนั้นถ้าใครจะเล่นแบบในเชิงเก็งกำไรอาจจะ
อืม ครับ อืม
TISCO อาจจะไม่ใช่ตัวเลือกดีก็อาจจะต้องไปรอเล่นช่วงหนึ่งเดือนบวกลบก่อนประกาศ เอ็กซ์ ดี ซึ่งก็คือปีหน้าเลยนะครับก็เป็นอย่างนั้นเลยแต่ถ้าเกิดว่าเออลองดูจังหวะจริงๆถ้าดูราคาหุ้น
อืม
TISCO ก็ก็ไม่ได้หลุดเส้นไม่ได้หลุดประมาณสัก เอ่อเก้า แปดสิบเก้า บาทนะก็ก็ยืนอยู่ตรงเนี้ยประมาณ แปดสิบแปด แปดสิบเก้า เนี่ยผมคิดว่าสำหรับนักลงทุนประเภทที่เขาซื้อยาวๆนะเขาก็อาจจะเก็บที่ แปดสิบแปด แปดสิบเก้า บาทก็ได้อันนี้ก็คือต้องต้องต้องบอกว่าเน้นเพื่อถือยาวสำหรับคนที่ซื้ออย่างนั้นแต่ถ้าเกิดคนที่ซื้อเพื่อหวังว่าเล่นเก็งกำไรก่อนประกาศ
อืม
เอ็กซ์ดี
ครับ
ก็อาจต้องรอไปนู่นเลยฮะปีหน้าเลยไปเล่นตรงนู้นเลยก็ได้นะครับเพราะว่ากำไรไตรมาสสองเท่าที่ดูแล้วก็อาจจะไม่ได้มีอะไรที่หวือหวามากนะครับ
อืม คุณเอถามจริง ถ้าเทียบเฉพาะ Dividend Yield ระหว่าง TISCO กับ ที แคป ทุนธนชาต ซึ่งไม่ใช่แบงก์โดยตรง แต่ว่าไปถือหุ้นใน ที ที บี เอ่อ ถือหุ้นอยู่ เอ็ม บี เค ถือหุ้นอยู่ราชธานีลิสซิ่งเนี่ย นะ เทียบแล้วเนี่ย TISCO ปันผลยังสวยมากกว่าไหม ถ้าเทียบกับ ที แคป ทุนธนชาตครับ
ถ้าที่ผมประเมินเบื้องต้นก็จะสูงกว่านิดหน่อยเราคิดว่าตัว ทุนธนชาติน่าจะจ่ายจ่ายปันผลที่ประมาณสักสามบาทฉะนั้นยิวเขาก็อาจจะอยู่ประมาณสัก
อืม
เจ็ดจุดแปด ถึง แปดเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ขี้เหร่นะครับ
อืม
ในแง่ของตัว ที แคป เองเนี่ย กำไรปีนี้จะปรับตัวลดลงนะครับประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าเป็นเพราะว่าไตรมาสที่สี่ปีที่แล้วมันมีรายได้พิเศษเข้ามาฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดตัดรายได้พิเศษเนี่ยผมคิดว่ากำไรของ
ครับ
ที แคป ก็จะ ค่อนข้างดูโอเคนะคืออย่าอย่าไปคาดหวังสูงเพราะกำไรเขาอยู่ประมาณสัก
อืม
หนึ่งพันหนึ่งร้อย บวกลบเนี่ยนะครับประมาณเท่านี้แต่ถ้าเกิดมองในเชิงของปันผล
ครับ
ที แคป จ่ายปันผลสองรอบนะครับรอบแรกก็อาจจะบาทถึงบาทยี่สิบห้าตังค์แล้วก็ไปจ่ายข้างหลังอีกประมาณสักบาทเจ็ดสิบห้าถึงสองบาทฉะนั้นถ้า
อืม
เทียบในเชิงของ Dividend Yield ครึ่งปีเนี่ยผมคิดว่า ที แคป น่าจะให้ Dividend Yield ครึ่งปีที่ดีที่สุด
อืม
ดีที่สุดในกลุ่มในกลุ่มสถาบันการเงินตรงนี้นะครับ แต่ทั้งปีก็อาจจะสู้
ครับแต่
TISCO ไม่ได้นิดหน่อยนะครับ
ครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าครึ่งปีนี้เด่นที่สุดในกลุ่มการเงิน แต่ถ้ารวมทั้งปีแล้วก็ประมาณสัก แปดเปอร์เซ็นต์ ก็จะถูก TISCO เฉือน เล็กน้อย นะครับ เข้าเส้นชัยไปประมาณนี้นะครับ แล้วถ้าใครสนใจมีโปร สิบห้า เดือน หก ครับ สมัครชมย้อนหลัง ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ถึง ศูนย์ศูนย์แปด หลักสูตรล่าสุดที่เพิ่งจบไปเมื่อวันเสาร์เนี้ยนะครับ รับส่วนลดไปเลย หนึ่งพันห้าร้อย บาท และส่วนลดพิเศษเพิ่มถ้าสมัครวันนี้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ และ สิทธิ์ในการสั่งจอง Pre-order เสื้อ เอ็ม พี Shirt ปี หกห้า ในราคาพิเศษด้วย ในราคาพิเศษด้วย สนใจเชิญนะครับ ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ